ดูดวงชาวราศีเมษ เมื่อคนไม่เห็นความดีที่เราทำ ก็ช่างไม่ทำต่อไป ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของชาวราศีเมษตกตำแหน่ง การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไรก็ทำของท่านคนเดียว เผลอๆจะไม่ทำอีกต่อไป ถ้าไม่ใช่เหตุผลสำคัญชาวราศีเมษเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นเอาจริง แต่ว่าคนอื่นกลับไม่สนใจมองไม่เห็นค่าในสิ่งที่ท่านทำเหมือนกับทำไปแล้วทำอยู่คนเดียว คนอื่นไม่สนใจนะครับ นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านครับตัวท่านตกตำแหน่งก้าวไม้เท้า ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเรานอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแต่ก็ยังทำตามกฎ แต่คนอื่นไม่เป็นตามกฎไปหมดแล้ว ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง Justice ทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์มีกฎนรกโลกมนุษย์มีกฎโลกวิญญาณมี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้มีดดาบทิ่มแทงหัวใจ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานและริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนั่งอยู่เฉยๆก็ได้รับโอกาสที่ดีเหนือกว่าคนอื่นก็ท่านมุ่งมั่นจะไม่มีโอกาสดีได้ไงเพราะฉะนั้นท่านอาจจะช่างมัน นะครับช่างแล้วไปทำอย่างอื่นต่อแล้วเสียเวลาไม่ทำต่อไปแล้ว นะครับโชคชะตาของราชสีห์มานอนซบตักแล้วเขาเรียกว่า จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เข้ามาเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม โอกาสทองโอกาสดีโอกาสชีวิตรับทรัพย์อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะครับผมเรื่องราวร้ายๆได้ผ่านพ้นไปหมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดนะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชู การที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเพราะว่าท่านเบื่อหน่ายกับคนอื่นที่ไม่มองคุณค่าคุณงามความดีของท่านเลย สิ่งที่ท่านตั้งใจทำแล้วเขากลับไม่ทำปล่อยให้ท่านทำคนเดียวดวงชะตาของท่านเป็นแบบนี้ ตกตำแหน่ง Empress ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านอย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งที่ท่านทำแล้วสูญเปล่าไปสิ้น นะครับผมมันเป็นการนะครับฝึกฝนและภาคเพียรในตัวท่านเอง ท่านจะได้รับโอกาสดีก็คือความสามารถพิเศษเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่ท่านทำเป็นจัดเป็นประจำจะบ่งบอกถึงรายได้จะสูงเป็นพิเศษในภายภายภาคหน้า นะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งยาจกจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน ท่านจะรู้สึกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำนั้นมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวแต่ว่าก็ตกตำแหน่งพระราชาถือถ้วยทอง ก็แปลว่าโชคชะตาของท่านจะได้รับโอกาสดีเหนือกว่าคนอื่นเขา นะครับแล้วท่านจะไปสนใจทำไมครับ ใครจะคิดยังไงก็ช่างความดีที่เราทำแล้ว ก็ช่างไม่ทำต่อไปก็ได้ไม่มีผิด เราจะทำต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้ นะผมก็เราทำคนอื่นไม่ทำเมื่อเมื่อคนอื่นไม่เห็น นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีก็คือมีโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาถึงเวลาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาคุณจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย และตกตำแหน่งเงินทองซื้อรถใหม่ป้ายแดง นะผมซื้อบ้านซื้อบ้านหลังใหม่ปลูกบ้านให้พ่อแม่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรับพลังบวกไว้ครับ โชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โอกาสอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภก็แปลว่าโอกาสที่จะมีเงินทองเนี่ยมีไม่ใช่ไม่มี หายพิเทศบ่งบอกถึงโชคชะตาที่ท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นตกตำแหน่งเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา เราบอกให้ท่านชะลอดมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จตกตำแหน่ง The Sun เมื่อแสงสว่างส่องลงมาครับ The Sun เปิดทางให้แก่ท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแล้ว The Moon เกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสเหมือนโดนบีบบังคับให้ท่านต้องออกเดินทาง ต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าและใครอยากทำในเมื่อไม่เห็นมีใครมองเห็นความดีของท่าน แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ซ้ายสามดาวขวาสามดาวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะต้องรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ การประดิษฐ์ประดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้น ดวงชะตาแบบนี้แปลว่าถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าตัวคุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปะทะกล้าที่จะลุยแต่คนอื่นเขาไม่กล้า ครับผมแต่ว่าการกล้าในครั้งนี้ไม่ใช่สูญเสียเปล่านะครับท่านต้องระวังไตร่ตรองด้วยตัวท่านเองนะครับ มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จตกตำแหน่งพระราชาถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา ปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จให้สังเกตในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะได้เห็นแสงสว่างเมื่อไหร่ที่ท่านเห็นแสงสว่างท่านจงเดินทางไปตามแสงสว่างนั้น อย่ารออย่าเลี้ยวหลังอย่าไปเรียกใครไปแทนท่าน นะครับไม่ต้องเรียกอย่างเช่นการงานนะครับเรากำลังเห็นแสงสว่างแล้วไม่ต้องไปแนะนำเขา บอกมาทำสิมาทำสินะครับตอนที่ท่านทำอยู่ เห็นไหมครับเมื่อคนไม่เห็น ความดีที่เราทำก็ช่างไปไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องทำต่อเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นแสงสว่างแล้วดวงชะตาตกตำแหน่งปู่ฤาษี Hermit เกิดขึ้นในโชคชะตาแล้ว นะครับท่านก็ต้องไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นเขาท่านทำเองเลย นะผมตกตำแหน่ง The Lover นะครับผมโอกาสธุรกิจการงานการเงินจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างที่ใช่ ท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยัง การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลานะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การที่ท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาแบบนี้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาม้าพยองเกิดขึ้น กล้าได้กล้าเสีย นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับรับทรัพย์รวยโชคนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ไอติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ